เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกกันนะครับ
มีท่านใดจองผ่านแอปมาไหมคะ
มี
มีท่านใดจองผ่านแอปมาไหมคะ
ไปดูดีละ เราไปดูที่จองผ่านแอปก่อนไป
หากท่านใดนะครับที่จองผ่านแอปนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านบนได้เลยนะครับ
ไปเลยนะ ด้านบนไหน
หรือท่านใดที่ยังไม่ได้
ด้านบนไหน
จองแอปนะครับ เดินเข้าแถวเดียวนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านบนได้เลยนะครับ เดินต่อแถวกันนะครับทำเป็นแถวเดียวนะครับ
ไปเลยเดินไปเลยเดินเดินขึ้นไปเลยเราจะจองมาแล้วก็เดินขึ้นไปเลย
ถ้ายังไม่ได้จองผ่านแอปนะครับ เดินต่อแถวกันนะครับ เดินแถวเดียวขึ้นไปเลยนะครับ หรือท่านใดที่จองผ่านแอปนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านบนได้เลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กราบเรียนเชิญได้เลยนะครับร่วมทำบุญถวายผ้าไตรเชิญได้เลยนะครับ ครับปัจจัยหยอดอยู่ตู้นะครับยกผ้าไตรถวายด้านหน้ากับพระอาจารย์เชิญได้เลยนะครับ กราบไหว้พระขอพรนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับกราบไหว้พระขอพรเชิญได้เลยนะครับ
เข้ามาเมื่อกี้ แน่เข้าอย่างเงี้ย ต้องถอดรองเท้าด้วย
ที่ถวายผ้าไตรถวายปูนนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับที่ไม่ได้ถวายผ้าไตรถวายปูนนะครับเดินวนออกซ้ายเลยนะครับสถานที่เราคับแคบแออัด
รับพรกัน อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอคุณโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาสมทุกประการเทอญ สาธุ อาคุณเล็กสองคนนะ
ครับสำหรับรอบนี้เวลาใกล้หมดแล้ว
หนึ่งร้อยโยมนะหนึ่งร้อยโยมนะหนึ่งร้อยครับหนึ่งก้อนโยมนะโยมทำกี่ก้อนจะกี่
ให้หมดแล้วครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ขออภัยในความไม่สะดวกครับเวลาของเราใกล้จะหมดแล้ว ขอความกรุณานิดนึงเนาะ ท่านใดที่ทำธุระเสร็จแล้วนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จะถ่ายรูปกันบ้างหรือเปล่า
ซ้ายเยอะชมนะครับวัตถุมงคลนะครับ ชอบก็ติดไม้ติดมือบูชาติดไม้ติดมือกลับบ้านได้นะนะครับของด้านซ้ายมือนะครับ เป็นที่ระลึกเนาะมาทั้งที
ถูกแมสนะครับถูกแมสใส่ปากใส่จมูกนะทุกคนด้วยนะครับใส่ไว้นะครับแล้วก็มีมาตรการป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
เอากันเข้ามาเลยนะครับท่านแจกพระอาจารย์นะครับท่านแจกวัตถุมงคลนะครับท่านแจกฟรีนะครับ นะครับ ต่อแถวนะครับท่านพระอาจารย์นะครับท่านแจกวัตถุมงคลนะครับท่านแจกฟรีนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ หรือท่านใดนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับร่วมบุญนะครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านแจก ต่อแถวกันเข้ามาเลยครับมาบุญของเราครับเรียนเชิญเลยนะครับ พระอาจารย์นะครับท่านแจกวัตถุมงคลนะครับท่านแจกฟรีนะครับ นะครับร่วม
ครับ
เศรษฐีนะครับ
ครับครับกำลังสัญญาณนะครับ เป็นผู้นำชนเผ่าครับ ครับผม
ผู้นำชนเผ่าและครอบครัวนะครับ จากท่านนายก นะครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อาจารย์ครับมีของที่ระลึกครับ
ผู้นำชนเผ่านะครับ เชิญเลยนะครับ